ไข่อ่ะมันมีความอร่อยมากกว่านั่นเอง
<laughs>
เพราะว่าไก่ happy ทาโกยากิในตำนานทุกคนในตำนาน ซอสบานเลยเฮียกลัวอ้วนอ่ะน่ากินมากทุกคน ตอนนี้เอาตัดสินใจเอาจะกินขาเดียวที่เหลือของพี่
ครึ่งครึ่งครับ
อันนี้ของฉันอันนี้ของพีทเอาไว้
โอ้โห
Hi, welcome to Olivia Sydney Channel ค่ะทุกคนออยยังอยู่ที่ Chatswood นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ด้วยความบังเอิญนะคะพอดีมันมี market ค่ะทุกคนออยก็เลยอยากจะมาถ่ายให้ดูว่า market ของฝรั่งเขามันมีอะไรนะคะถึงตลาดนัดอะตลาดนัดอะทุกคนว่าเขาขายอะไรกันนะคะ ทุกคนไปดูกันค่ะ ขายไข่ เขาเป็นFrench Free range คืออะไรพี่รู้ไหม
ก็ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติ
คือ ใช่ก็คือปล่อยเลี้ยงไก่ตามธรรมชาติก็จะทำให้ไข่อ่ะมันมีความอร่อยมากกว่านั่นเอง
<laughs>
เพราะว่าไก่ happy จริงเราน่าซื้อต้นกล้วยไม้ไปปลูกเนาะจะขึ้นมาหายากมากนะ อันนี้ใช่กล้วยไม้ป่ะ
ใช่ แต่ว่าชื่ออะไรไม่รู้
ปลูก แต่เราปลูกไม่เป็นไงกล้วยไม้ที่ออสเตรเลียหายากนะคะ คือแบบว่าถ้าวันไหนออยจะไหว้พระแล้วบังเอิญว่าร้านนั้นมีกล้วยไม้เนี่ยออยต้องรีบซื้อเลยนะ มันไม่ได้แบบมีเยอะแล้วมันแพงด้วยแพงก็ยอมจ่ายแค่คิดว่าเออนานๆจะได้ถวายด้วยกล้วยไม้อ่ะ ขายเสื้อผ้าจิวเวลรี่นู่นนี่นั่นน่ารักอยู่นะเนี่ย ซื้อไปฝากไอ้เจ้านี่ไหมจีน่า
อ่า อ๋อเออ
โดนัทน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
นี่ทุกคน one for six two for 10 น่ารักมากเลยอ่ะ ซื้อไปฝากหลาน เฮ้ย Chanel ไม่ใช่ Is this pineapple? ตรงนั้น This one pineapple. Oh yeah. Thank you. Two for 10 เขาบอกว่าเรียกว่า Chatswood Market นะคะ แล้วก็มีทุกๆวันพฤหัสกับวันศุกร์ เราโชคดีมากแล้วเรามาค่ะ กิ๊บติดผมก็น่ารักมากเลยอ่ะอย่างเงี้ย Biltong ทุกคนรู้จักใครรู้จัก biltong บ้าง แต่เราไม่กินเนื้อไงสำหรับใครที่กินเนื้อนะคะ มันเป็น dry เนื้อเนื้อแห้งอ่ะ Don't be scared because we don't eat beef, but I
แบบ
Oh, for you.
know it's really nice, I'm telling you.
You know what? You know what? For Christmas we sometimes do different meat. So come back and try kangaroo or something.
Yeah, I know. If my husband here, he would try. Thank you so much.
Don't worry. Thanks for stopping.
Thank you. เขาบอกว่า ฉันเสียใจแทน you นะที่ you ไม่กินเนื้อ <laughs> เป็นอาหารเวแกนค่ะ ก็คือไม่มีเนื้อสัตว์เลย แล้วก็ไม่ cook กับเนื้อสัตว์ด้วยถูกไหมเวแกน แต่เรากินเนื้อไงไม่ใช่เรากินหมู อันนี้น่าจะอร่อยนะ มันผสมกับเลมอนใช่
จริงเหรอ
ฉันเคยกินที่นี่ไง
เอาเล็กก็ได้พี่เอา
เอาเปล่า Can I get lime lemon or ginger? Mine ginger.
ลาม
Lime. This one lime.
Yeah.
This one ginger. Thank you.
Thank you. Have a good day.
Have a lovely day. Yeah.
ที่นี่นะคะ ไม่ต้องพกเงินสดทุกร้านแบบจ่ายการ์ดได้หมดเลยทุกคน แล้วชิมดู
อืมอร่อยดิ
อร่อยเนาะ
อืม
บอกแล้วอร่อย
เออ
อาหารกรีกทุกคน
Okay, so I just take one off the other.
เหมือนคล้ายๆแบบ เหมือนคล้ายๆ wrap เคบับอะไรเงี้ยป่ะ
อืม
สเปน อาหารสเปนโอ้
อืม อืม
อร่อยว่ะ อร่อยเนาะ
อืม ไม่ได้กินนานด้วย
กินไหม
เออ
กินหน่อยไหมเขาอุตส่าห์ให้ฟรี รู้สึกผิดไง
เออ
เดินก่อน หนีก่อนหนีหนีโอ้เยอะมากอ่ะ ก็คือหยิบได้เลยอ่ะ
哦，15块钱一克
อืม
，It's 2 kilo 25 啊，是一样钱，
แต่ว่า
挺
ออย
农场的。
แต่ออยรอเชอรี่พรีเมียมสิ้นปีก็เลยพยายามจะไม่กินลูกเล็กๆ อาหารมาเลเซียนค่ะ มาเลอาหารมาเล
Yeah, 100%. You can get carried away, isn't it?
เขาก็จะผัดอยู่ในนั้นเห็นไหมคล้ายๆผัดซีอิ๊วเลยอ่ะ
ใช่
อาหารตุรกีค่ะทุกคนอาหารตุรกีเขาจะทำเป็นเหมือนแบบเป็นแผ่นๆ
อ่าใช่
อันนี้จริงๆอร่อยนะออยว่าคนไทยชอบกินแบบเนี้ย มันจะมีชีส มี spinach ก็คือไอตัวเขาเรียกว่าผักโขม เหมือนผักโขมอบชีสอะไรประมาณนั้นอะ mango โมจิ เป็นโมจิสำหรับสายของหวานทาร์ตนะคะทาร์ตอยากรู้มากเลยว่าจะมีร้านไทยไหมเดี๋ยวลองเดินดู ยังไม่เห็นร้านไทยเลยทุกคนเดี๋ยวเดินหาร้านไทยก่อนนะว่ามีไหมอันนี้ขาย อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารขายแต่เกี๊ยวซ่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขามี chili oil อันนี้เป็นร้านญี่ปุ่น chicken katsu อ๋อเป็นแบบคัตสึ chicken ทอด
เฮ้ย
ทาโกยากิกินไหมกินเปล่าทาโกยากิในตำนานทุกคนในตำนาน สดสดทุกคนสดสดสั่งเลยดีกว่า ลองกินดูพิษเอาปะ
เอาลูกเดียวครับ
Can I please have the crab? Four balls, please. สั่งไปเป็นปู เพราะว่ามันมีขาของปูโผล่มาด้วยเลยคิดว่าเออมันดูแบบน่ากินอะซอสบานเลยเฮียกลัวอ้วนอะ Thank you. กูกลัวอ้วนนะกินมากทุกคน พี่บอกว่าไม่อ้วนไม่อ้วน แต่ออยตอนแรกอะมันให้ออยกินสามขา มันจะกินขาเดียว ตอนนี้ออยตัดสินใจออยจะกินขาเดียวที่เหลือของพี่
ครึ่งครึ่งครับเขา
เฮ้ยน่ากินอ่ะเดี๋ยวขอเลือกอันที่ซอสน้อยที่สุด
ระวังร้อนนะ
อือหือ อือหือ อร่อยสด ดีอ่ะ อือหือ
ร้อนไหม
สำหรับใครที่ชอบกินแรมนะคะร้านนี้ได้เลย นี่ไงขนมยอดฮิต
อ๋อ
อันนี้คือ Japanese pizza อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เนื้อเปาอ่ะ
ไม่ใช่
เบา อะไร
เบาเดาเบาเดา เนาะเนาะเนาะ ดูยังไง
มันจะมีป่ะ ลองเหรอ
มันเป็นอย่างนี้ไง
อ๋อ
คล้ายๆ
เออ
มันคล้ายๆขนมญี่ปุ่นอ่ะ
โดเรมอนเหรอ
ยักษ์ยักษ์ยักษ์อะไรยักษ์อะไรเออใช่ใช่ขนมญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
อันนี้อาหารฝรั่งเศสเป็นเครปทุกคน โอ้น่าโดนอ่ะ เครป น่ากินอ่ะ เอาไหม ติ่มซำ อาหารจีนทุกคนอาหารจีน อันนี้เป็นพิซซ่านะคะอิตาเลียนนะคะทุกคนแพนเค้กของเกาหลีคืออะไรอ่ะ เป็นของเกาหลีทุกคนแพนเค้กอยากรู้มากว่าคืออะไรไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
โคตรเก๋
<laughs> คืออะไรวะ
ดูมันมั่วซั่วหมดเลยทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งของหวาน
Can I get the signature one please? How to pour it? Hot tea. Hot dog? อ๋อ Hot dog เห็นวิธีทำแล้วกูกินไม่ลงอ้วนนะ มันเอง ฉันทำเป็นไม่จะบอกว่าทำเป็นชี้ๆไปแค่ไหนค่ะว่าอยู่ดีมาถ่ายเพราะคนที่นี่ไม่ชอบให้ถ่ายที่ออยเคยบอก คือมี wood fire พิซซ่ากลางตลาดนี้เลยอะ เออ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ร้อนไหมอะร้อนอยู่ ปะมันนั่งแอบกินตรงร่มๆหน้าร้านเขาเนี่ยแหละ อร่อยว่ะฮอทด็อก
ครับ
<laughs> ไม่เคยเห็นเลย ใครที่เคยไปเกาหลีแล้วดูคลิปนี้อยู่ เดี๋ยวฉันเอาที่เหลือให้แกแกไม่ต้องห่วง
อุ้ย เยอะไป
อันนี้ของฉันอันนี้ของพีทเอาไว้
โอ้โห
<laughs> มันเป็นไส้มี bean มี sweet sugar ข้างใน
อ๋อ
แล้วก็มีงา ขอถ่ายตากล้องสักครู่นะคะ อร่อยใช่ป่ะพีท
อร่อยมากครับไม่น่าเชื่อ
ออกเสียงสิ
ฮอทดอก
ฮอทดอก <laughs> คึกคักมากเลยอ่ะตลาดอ่ะคนเอาตรงนี้จะเป็นโซนขายของตรงนู้นเป็นโซนของกินไงนี่ขายของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักทุกคนโอเคทุกคนสิ้นสุดทางเลื่อนค่ะทุกคนก็เดิน market นะคะ Chatswood Market ครบแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีอาหารของกินเนี่ยออยว่าน่ามานะ จะมีเฉพาะวันพฤหัสกับวันศุกร์เท่านั้นนะคะ ออยโชคดีมากที่ออยมาช่วงที่ยังไม่ยุ่งนะคะ คือตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง คือยังทำงานกันอยู่เนาะแต่ว่าหลังบ่าย3บ่าย4 5โมงเนี่ยคนจะเริ่มเยอะค่ะทุกคน ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กด subscribe ให้ Olivia Sydney Channel ด้วยนะคะทุกคนสั่นกระดิ่งด้วยนะ บาย